สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ใน ไดฮัทสุมิล่าค่ะ เพิ่งไปทำโช้คมาใหม่ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ดีกว่าเก่าเยอะเลย
แต่งหมดไปเท่าไหร่แล้วนะ
อย่าไปพูดถึง
แต่งหมดไปเยอะมาก ด้านในก็โอเคนะคะ จริงๆเหมือนจะคันเล็กนะ หลายคนบอกแต่ว่าเวลาเข้ามานั่งเราก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดมาก เป็นเครื่องคาบิวนะคะ ความร้อนตอนนี้ก็ปกติเหยียบอยู่ที่ ประมาณไม่ค่ะ
80กว่า
ประมาณ 80 แอร์ก็ เย็นแบบกำลังดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เย็นแบบเย็นฉ่ำจ๋าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า แอร์รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยเย็นนะคะ ก็เลยซื้อพัดลม อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะคะ ช่วยอีกทีหนึ่ง ก็ดีขึ้นมาหน่อย เสียบกับตัวนี้วิทยุเราก็ยังแบบเดิมๆอยู่นะ แต่ก็คิดว่าคงจะไม่ได้ฟังหรอก เพราะว่าจะหายากแล้ว แต่ว่าเราก็แบบว่ารักษาความ คลาสสิกเอาไว้ ความแสบจี๊ดจ๊าดก็จะอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ
3,000กว่า
พวงมาลัยตัวนี้นะคะ 3,000 กว่าบาท สีแบบจี๊ดจี๊ดเลย ตอนนั้นเราติดตั้งเกจวัดความร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ปกติ ไป สั่งก้านปัดน้ำฝนมา รู้สึกจะเป็นของมิล่ารุ่นใหม่มันจะใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวว่าจะถอดแล้ว แล้วก็เอาตัวเดิม กลับมาใส่นะคะ มันก็ น่ารักดีนะ